ASEAN, we are bonded as one, looking out to the world. For peace, our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN.
ขณะนี้คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ ก้าวทันข่าว ออกอากาศจากสถานีวิทยุอสมท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ กรุงเทพมหานคร
เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ก้าวทันข่าวนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยค่ะ ในเช้าวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับคุณปรางคณิตบุญเผย ดิฉันเยมินแหวนเครือ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะ
ใช่ค่ะเพิ่งเจอกับพี่เยเมนครั้งแรกตื่นเต้นแล้ว
<laughs> ค่ะ แต่ว่า น้องปรางคณิตนี่ก็จัดมาหลายครั้งแล้วนะคะ ฝีไม้ลายมือก็คนในข่าวนี่แหละนะคะ ก็ติดตามกันได้ใน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะคะ แต่แน่นอนค่ะ ก้าวทันข่าวนะคะ ก็มีข่าวจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะคะ มาอัปเดตสถานการณ์รายงานให้ได้ทราบกันในทุกๆวันนะคะ ฉบับไหนพูดถึงประเด็นอะไร แต่ที่แน่ๆช่วงนี้ค่ะ เราอยู่ในช่วงเรื่องของการเมือง การเลือกตั้งนะคะ ก็เลยจะต้องไปติดตามสถานการณ์การเมือง แล้วก็การเลือกตั้งกันก่อนค่ะ
เจาะลึกเลือกตั้ง หกเก้า
สำหรับเมื่อวานนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยโดยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร่วมงานทิศทางโลกทิศทางไทย Global Dynamics and Thailand Future โดยนายอนุทินแสดงวิสัยทัศน์ในหัวข้อ Thailand Vision สองพันสามสิบห้า ก่อนตอบคำถามกรณีใช้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อสร้างความนิยมทางการเมืองเปิดสร้างความได้เปรียบทางการเมืองหรือไม่โดยโดยนายอนุทินกล่าวว่าตนคิดว่าประชาชนสามารถเป็นผู้ให้คำตอบนี้ได้หน้าที่ของความเป็นรัฐบาลอันนี้ไม่ใช่ภูมิใจไทยหน้าที่ของหัวหน้ารัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีในการรักษาอธิปไตยและแผ่นดินของเราจนสุดความสามารถนอกจากนี้นะคะก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการใช้สถานการณ์นี้มาสร้างความนิยมทางการเมือง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการพูดถึงกรณีที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าจะไม่ยกมือให้นายอนุทินเป็นนายกอีกแล้วโดยนายอนุทินหันไปทางนายณัฐพงษ์พร้อมกล่าวว่าถ้าท่านเข้ามาที่หนึ่งท่านไม่ต้องยกมือให้ผมเมื่อถามอีกว่าถ้าพรรคประชาชนมาเป็นที่สองเขาจะไม่ยกมือให้นายอนุทินกล่าวว่ายังไม่ได้คุยกันขนาดนั้นตนคิดว่าเราทั้งสามคนอายุก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่แต่ความคิดความรักชาติรักแผ่นดินมองเห็นประโยชน์ของประเทศชาติเหนือสิ่งอื่นใดตนคิดว่าเราสามคนมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมต้องให้ประชาชนตัดสินส่วนถ้าเขาได้มาอันดับหนึ่งนายอนุทินกล่าวว่าทั้งพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยมีประโยชน์รับนโยบายพรรคภูมิใจไทยได้เราค่อยมาว่ากันเหมือนที่ผ่านมาไม่เคยปิดกั้นอะไรอยู่แล้ว ด้านนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะก็ได้เปิด สิบสอง ภารกิจรัฐบาลประชาชนและทีมบริหารครบทีมเลยนะคะซึ่งก็มีการพูดถึงการบริหารงานบอกว่าเริ่มต้นด้วยการขอเสียงประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงพร้อมระบุว่าเราจัดเก้าอี้ไว้ เก้าร้อย ตัวแต่วันนี้เกิน หนึ่งพัน คนแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปิดตัวโครงสร้างที่สำคัญสองส่วนของพรรคประชาชนส่วนแรกคือทีมทำเนียบและส่วนที่สองคือทีมประจำกระทรวงโดยทีมทำเนียบรัฐบาลจะเป็นศูนย์กลางของการทำงานรัฐบาลประชาชนเปรียบเสมือนกองบัญชาการคอยกำหนดเป้าหมายจัดลำดับความสำคัญโดยตนเองในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีสี่คนได้แก่นายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองนายกรัฐมนตรีด้านอธิปไตยและความมั่นคงใหม่นายวีรยุทธ์กาญจชูฉัตรรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนายเดชรัตน์สุขกำเนิดรองนายกรัฐมนตรีด้านคุณภาพชีวิตและนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองนายกรัฐมนตรีด้านการปฏิรูปรัฐค่ะส่วน สิบสอง ภารกิจหลักของพรรคประชาชนนะคะประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมเศรษฐกิจการต่างประเทศการบริหารคุณภาพชีวิตเกษตรและที่ดินโครงการพื้นฐานยุติธรรมความมั่นคงการศึกษาพลังงานและแรงงานค่ะ ด้านนายยชนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มีการพูดถึง เรื่องของความจนค่ะโดยได้มีการนำนโยบายเร่งด่วนเน้นย้ำเรื่องคนไทยไร้จนซึ่งจากการลงพื้นที่ทำให้เห็นปัญหาเชิงลึกเช่นผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังหรือครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงและแบกรับภาระค่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่ซึ่งสวัสดิการเดิมอาจไม่เพียงพอรัฐบาลจึงมีนโยบายเติมเงินให้ประชาชนมีรายได้สูงกว่าเส้นความยากจนอย่างน้อย สามพัน บาทต่อเดือนค่ะ โดยประเด็นนี้นะคะก็มีพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ อนุทินณัฐพงษ์ยศชนันจับมือทอล์กวิสัยทัศน์หนูไม่ปิดกั้นใครร่วมรัฐบาลเท้งชู สิบสอง วาระสี่ด้านพลิกประเทศเชนลุยแก้จนจองนายกรัฐมนตรี สามตัวตึงนายกขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ทิศทางโลกทิศทางไทย ค่ายช่องสามยศชนันฉายภารกิจด่วนขับเคลื่อนประเทศ เร่งช่วยคนจนให้หายใจได้ก่อน เริ่มจากล้างหนี้ปลดล็อกกำลังซื้อ ดันระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเดินหน้าเศรษฐกิจอนาคต
ค่ะในส่วนของพรรคอื่นๆนะคะก็มีพรรคประชาธิปัตย์นะคะเมื่อวานไปพบนักธุรกิจการหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกของพรรคไปพบปะพูดคุยนักธุรกิจก่อนจะไปเดินทางหาเสียงย่านสุทธิสารบอกว่าดีใจที่เห็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคนที่มีความรู้ความสามารถในวงการต่างๆเปิดตัวอยากทำงานการเมืองแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปดำรงตำแหน่งใดซึ่งนายอภิสิทธิ์ยังแสดงความพอใจที่มีคนมาทักทาย ขอถ่ายรูปนะคะตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่ายังมีประชาชนนึกถึงพรรคประชาธิปัตย์และยังบอกด้วยค่ะว่าพร้อมจับมือกับคนที่เป็นรัฐบาลและนำพาประเทศไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าไม่ใช่เทานะคะ ในส่วนอีกพรรคหนึ่งค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมค่ะ ก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยนะคะเมื่อวานนำผู้บริหารพรรคเปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะบอกว่า เลือกพื้นที่ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานเพราะว่ามั่นใจจะสามารถปักธงได้ที่นั่งสส และเมื่อถูกถามถึงความกังวลต่อการเลือกตั้งหลังสุดนะคะล่าสุดมีโพลสำรวจออกมายืนยันว่าไม่มีอะไรหนักใจและจากการลงพื้นที่ก่อนหน้านี้ทั้งที่ปทุมนครนายกก็มั่นใจค่ะว่าจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมั่นใจว่าพรรคไม่ได้เป็นรองใครและก็ขอให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจในวันเลือกตั้งมั่นใจว่าประชาชนตอบรับนโยบายของพรรคเพราะว่าจับต้องได้ ในส่วนของกกต.นะคะก็ย้ำค่ะในเรื่องของการที่มีคนดังมาช่วยหาเสียงตรงนี้จะต้องแจ้งตามระเบียบ มีความเห็นต่อเนื่องจากกรณีมีการเปิดตัวคนดังร่วมหาเสียงเรื่องนี้ค่ะนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้ว่าการจะนำคนนอกมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพรรคหรือว่าบุคคลภายนอกตรงนี้จะต้องเป็นไปตามระเบียบกกต.เพราะผู้ช่วยหาเสียงจะต้องมีค่าตอบแทนตรงนี้แหละค่ะที่จะต้องถูกนำไปคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายด้วย และเพื่อจะรายงานต่อกกต.หากไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งตามที่เคยแจ้งไว้กับกกต.ตรงนี้แหละที่อยากจะเตือนทุกพรรคนะคะว่าจะต้องรายงานให้กกต.ทราบทันทีค่ะ ประเด็นการเมืองนะคะถ้ามาดูในหน้าหนังสือพิมพ์ Daily News ก็เป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นหลักของหน้าหนังสือพิมพ์นี่แหละค่ะ มีภาพนะคะการโชว์วิชั่นของสามแคนดิเดตนายกจับมือด้วยกันนะคะ มี คุณเท้งณัฐพงษ์อยู่ตรงกลางค่ะขนาบข้างด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะแล้วก็จากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็คุณเชนยศนันท์นะคะจากพรรคเพื่อไทยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนายยศนันท์วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกเพื่อไทยร่วมงานทิศทาง โลกทิศทางไทยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ นอกจากนี้ยังมีภาพลุยเมืองจันทร์หาเสียงของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่นำคณะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสจันทบุรีหาเสียงโดยได้ไปเดินพบปะพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดน้ำพุอำเภอเมืองนะคะ ส่วนพาดหัวข่าว Daily News เขาจะเป็นประเด็นเรื่องของการดีเบตที่ Daily News จัดนะคะ พาดหัวบอกว่าเลือดใหม่ดีเบต Daily News ชงแก้ไขปัญหาคนตัวเล็กรัฐธรรมนูญ ชวนทำสัตยาบันงัดยาแรงปราบงูเห่าไม่เอาทุนสีเทาลากไส้ทุจริตคอร์รัปชันดีเบตแรกสุดคึก Daily News เปิดเวทีหกนักการเมืองรุ่นใหม่คนไฟแรงตบเท้าโชว์นโยบายเด็ดแก้ปัญหาคนตัวเล็กพร้อมใจประสานเสียงแก้รัฐธรรมนูญไม่เอาทุนสีเทาชวนทำสัตยาบันชงสูตรงัดยาแรงปราบสกัดสสงูเห่าเดินเครื่องแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันไทยค่ะ
ค่ะสำหรับอีกหนึ่งประเด็นการเมืองนะคะ ไปกันที่ความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งท้องถิ่นกันบ้างนะคะ สงขลากระบี่โหวตโนอื้อมีการสั่งเลือกตั้งใหม่นะคะ โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่กกต.จังหวัดกระบี่รวบรวมข้อมูลผลการเลือกตั้งนายกอบต.และสอบต.ทั้ง สี่สิบสาม แห่งใน แปด อำเภอของจังหวัดกระบี่ เตรียมประกาศผลนับคะแนนอย่างเป็นทางการโดยนายวิชาญอนงผู้อำนวยการกกต.จังหวัดกระบี่เผยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมามีผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนนายกอบต.ร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้าศูนย์ ส่วนสอบต.ร้อยละ เจ็ดสิบห้า ในขณะที่ส่วนของการมีปัญหาต้องมีการเปิดรับสมัครและจัดการเลือกตั้งใหม่ สอง หมู่บ้านก็ประกอบไปด้วยสอบต.โคกหานเขตเลือกตั้งที่หนึ่งตำบลโคกหานอำเภอเขาพนมเนื่องจากมีผู้สมัครเพียงคนเดียวแต่ถูกตัดสิทธิ์และสอบต.อ่าวลึกเขตเลือกตั้งที่สี่อำเภออ่าวลึกมีผู้สมัครสามคนถูกตัดสิทธิ์หนึ่งคนเหลือผู้สมัครสองคนโดยผลการเลือกตั้งนั้นผู้สมัครทั้งสองคนได้เจ็ดสิบสี่คะแนนและเจ็ดสิบห้าคะแนนแต่คะแนนของผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือโนโหวตมีจำนวนสูงถึงสองร้อยคะแนนค่ะ ในขณะที่อำเภอท่าชะมวงเขาแดงเลือกใหม่สงขลาผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการในการเลือกตั้งนายกอบต.ท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาพบว่ามีผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนชนะผู้สมัครนายกอบต.ที่มีอยู่เพียงหนึ่งคน คือนายหำขุนเศษเกื้อทีมท่าชะมวงรักสงบหมายเลขหนึ่งหลังจากที่นายพยอมสังทองหรือกำนันยองทีมพลังใหม่พัฒนาท่าชะมวงหมายเลขสองถูกยิงเสียชีวิตซึ่งก็ประเด็นเป็นประเด็นร้อนในสังคมเช่นเดียวกัน โดยมีพาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มติชนค่ะ สงขลากระบี่โหวตโนอื้อสั่งเลือกตั้งใหม่จังหวัดละสองแห่งปจช.วีโต้ สี่จุดเก้า พัน อบต.ทั่วประเทศ คึกคักชุดเก่าเชียงใหม่ร่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีกบัตร สิบสี่ จังหวัด สิบเก้า ราย เผยเลือกตั้งท้องถิ่นเรียบร้อยดี พบฉีกบัตร สิบเก้า ราย สิบสี่ จังหวัด สี่ อบต.จ่อเข้าคูหาใหม่ ผู้สมัครเดิมหมดสิทธิ์เหตุคะแนนโหวตโนมากกว่าค่ะ
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งก็มีความเกี่ยวเนื่องกันนะกับเรื่องของการเมืองค่ะกรณีที่ เบนสมิธนะคะยื่นฟ้องรังสิมันต์โรมในข้อหาหมิ่นประมาทจากกรณีถูกพาดพิงอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรที่มีการกล่าวหาเป็นสแกมเมอร์ระดับแมมมอธล่าสุดค่ะฝ่ายโจทก์ยืนยันแล้วนะคะว่าเห็นว่าคดีมีมูลเพียงพอจะรับไว้พิจารณาตามกระบวนการยุติธรรมเรื่องนี้ทนายความของเบนสมิธวิทูลเก่งงานค่ะบอกว่าการชี้แจง ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ถ้อยคำที่ถูกกล่าวถึงในสภาเป็นการใส่ร้ายสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของผู้ถูกพาดพิงอย่างร้ายแรงจากการพิจารณาเบื้องต้นศาลอาญามีคำสั่งรับคดีไว้พิจารณาสะท้อนว่าเห็นว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเข้าข่ายหมิ่นประมาทตามกฎหมายนะคะ ทั้งนี้ก็บอกว่าฝากไปถึงนักการเมืองทุกพรรคเลยถ้าหากมีการหาเสียงหรืออภิปรายทางการเมืองควรยึดอยู่บนข้อเท็จจริงไม่ควรนำชื่อบุคคลใดไปใช้เป็นเครื่องมือโจมตีทางการเมืองเพราะอาจก่อให้เกิดความเสียหายนำไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมายก็เลยมีการฟ้อง ร้องนะคะเรียกค่าเสียหายกว่าร้อยล้านในผู้จัดการออนไลน์สามร้อยหกสิบองศานะคะผู้จัดการรายวันสามร้อยหกสิบองศานะคะก็คือพาดหัวศาลอาญารับคดีเบนสมิธฟ้องโรมใส่ร้ายเป็นสแกมเมอร์ทนายลั่นใครกล่าวหาเตรียมรับหมายศาลค่ะอ่ะก็เป็นประเด็นการเมืองในช่วงเบรกแรกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปติดตามนะคะประเด็นเรื่องของกัมพูชาค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันเทพไทย สูตรลดการเสียวฟัน ราคาไม่แพง ใช้นิดเดียวปากสะอาด
อืมดื่มเย็นก็เสียวทานร้อนก็เสียว บางทีอยู่เฉยๆก็ยังเสียว
เสียวอะไรเหรอครับ
เสียวฟันค่ะ แต่ยาสีฟันลดการเสียวฟันเท่าที่เคยเจออะแพงจังเลยค่ะ
งั้นผมแนะนำยาสีฟันเทพไทยสูตรลดการเสียวฟันที่ราคาไม่แพงเลยครับ อย่างขนาด เจ็ดสิบ กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใช้ได้นานเกือบ หก เดือนตกวันละไม่ถึงบาท เพราะใช้แค่นิดเดียว ลดเสียวฟันอย่างได้ผลในราคาที่แสนประหยัดด้วยยาสีฟันเทพไทยสูตรลดการเสียวฟันสิครับ
โห ดีจังเลยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ฟังข่าวได้ทุกที่แค่มีแอป เอ็ม คอท Connect แอปเดียวที่รวมทั้งทีวีช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี วิทยุเครือข่ายอสมท ฟังข่าวจากคลื่นข่าว เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ได้ทุกที่ ฟังง่ายแค่ปลายนิ้ว ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง App Store และ Google Play เอ็ม คอท Connect แอปเดียวเชื่อมทุกสื่อของอสมทเข้ากับคุณ
ช่วงที่สองค่ะประเด็นไทยกัมพูชาตอนนี้ล่าสุดเมื่อวานกระทรวงต่างประเทศออกมาโต้ข้อกล่าวหากัมพูชาที่ระบุว่าไทยยึดแดนยึดดินแดนโดยมิชอบนะคะโดยกองบัญชาการกองทัพไทยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สองชุดตรวจ ทุ่นระเบิดนะคะที่จังหวัดตราดค่ะก็สนับสนุนลงพื้นที่ในการเก็บกู้พื้นที่ ที่ยังเสี่ยงนะคะอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะก็ไปพบระเบิดสองลูกเมื่อกันสองลูกด้วยกันในพื้นที่ปลอดภัย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะคะแต่ล่าสุดนะคะก็มีการกล่าวหาไทยทำให้กระทรวงต่างประเทศของไทยต้องออกแถลงการบอกว่าเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดโดยระบุว่าไทยนั้นเคารพปฏิบัติตามข้อตกลงทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชามาตลอดเลย ถ้อยแถลงร่วมเป็นมาตรการลดความตึงเครียดที่ได้ตกลงร่วมกันการดำเนินมาตรการด้านความมั่นคงฝ่ายไทยภายหลังการยุติหยุดยิงก็เป็นไปตามข้อตกลงร่วมของถ้อยแถลงที่กำหนดให้ทั้งสองฝ่ายละเว้นในการดำเนินการยั่วยุใดๆแล้วไทยยังคงยึดมั่นในกระบวนการสำรวจจัดทำหลักเขตแดนทางบกร่วมกับฝ่ายกัมพูชานะคะ รวมไปถึงไทยยังมุ่งมั่นใช้ทวิภาคีเป็นนกลไกในการแก้ปัญหาพร้อมจะกลับมาขับเคลื่อนกลไกกรรมาธิการเขตแดนหรือว่า เจ บี ซี โดยเร็วที่สุดนะคะและประธานร่วม เจ บี ซี ฝ่ายไทยก็มีหนังสือชี้แจงท่าทีข้างต้นไปยังประธานร่วม เจ บี ซี ฝ่ายกัมพูชาแล้วยืนยันค่ะว่าไทยมีความมุ่งมั่นและจริงใจในการหาทางออกร่วมกันเรื่องของการสำรวจจัดทำหลักเขตแดนและไทยนั้นก็ไม่ได้ยึดดินแดนโดยมิชอบตามที่กัมพูชากล่าวหาแต่อย่างใดประเด็นนี้ค่ะแนวหน้าพาดหัวกต.โต้ข้อกล่าวหาเขมรไทยยึดดินแดนมิชอบสสทช.ลุยตรวจทุ่นระเบิดตราดเคลียร์พื้นที่ปลอดภัยกว่า สามพัน หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตรพบลูกระเบิด Type หกเจ็ด จำนวนสองลูกกระทรวงต่างประเทศออกแถลงการย้ำไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงปฏิเสธข้อกล่าวหากัมพูชาชี้ไทยไม่ได้ยึดดินแดนแต่คงกำลังในพื้นที่ตามถ้อยแถลงพร้อมเดินหน้าแก้ปัญหาผ่าน เจ บี ซี ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นในห้วงที่ผ่านมานะคะ โดยเมื่อวานนี้ที่วัดชนะชัยศรีหรือวัดเกาะตำบลฟากห้วยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วชาวบ้านอรัญญประเทศร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและสดุดีทหารกล้าด้วยเหตุการณ์กรณีพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ผ่านมามีกำลังพลจำนวน สี่สิบสอง นายที่ได้สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยและความสงบสุขของประเทศไทยอย่างหาญกล้าโดยมีส่วนราชการทหารตำรวจประชาชนและภาคส่วนต่างๆร่วมพิธีพิธีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลและเชิดชูเกียรติแก่กำลังพลจำนวน สี่สิบสอง นายที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญจนวาระสุดท้ายของชีวิตสละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยและความสงบสุขของมาตุภูมิในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บรรยากาศภายในพิธีเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจมีการประกอบพิธีทางศาสนาทอดผ้าบังสุกุลและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลโดยคณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันน้อมจิตภาวนาเพื่อระลึกถึงดวงวิญญาณของนักรบไทยที่ล่วงลับไปแล้วการจัดพิธีครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทำบุญเพื่อบำเพ็ญกุศลไปให้ผู้เสียชีวิตนะคะแต่ยังเป็นการแสดงพลังความกตัญญูของชาวอรัญญประเทศและคนไทยที่มีต่อรั้วของชาติผู้ที่ทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิตอันหาที่สุดไม่ได้ ประเด็นนี้นะคะมีในพาด หัวข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะจัดบำเพ็ญกุศล สี่สิบสอง ทหารกล้าพลีชีพกลางสมรภูมิกู้ระเบิดค้างอื้อเขมรส่ง สิบสอง ไทยจากพนมเพพนมเปญกลับบ้านเกิดกัมพูชาส่งตัว สิบสอง คนไทยเหยื่อสแกมเมอร์ที่ถูกจับค่ะ
เรื่องของราคาทองคำเมื่อวานนี้โอ้โหทะลุ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน ไปเลยนะคะจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาก็สะท้อนค่ะว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของความเสี่ยงไม่ได้แล้วเพียงเหตุการณ์ชั่วคราวเท่านั้น จากการมองราคาทองคำที่ยืนเหนือระดับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ตรงนี้แหละค่ะเป็นสัญญาณการตั้งรับความเสี่ยงของการเปลี่ยนผ่านจากสงครามการค้าไปสู่สงครามภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยกลับมามีบทบาทเป็นที่หลบภัยของระบบการเงินโลกอีกครั้ง สำหรับทองคำโลกในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก กลับมายืนเหนือแตะระดับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่รุนแรงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะกรณีความเคลื่อนไหวของสหรัฐต่อเวเนซุเอลาที่กำลังเปลี่ยนสมดุลความเสี่ยงของโลกและส่งแรงสะเทือนตรงมายังถึงสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะจากที่เช็คราคาของเมื่อวานล่าสุดทองคำโลกทุบสถิติใหม่อีกครั้งพุ่งไปแตะ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์เป็นครั้งแรกส่วนทองคำไทยค่ะเมื่อวานนี้ทำสถิติใหม่นะคะ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่ง การที่ราคาทองคำทะลุ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์สร้างนิวไฮเป็นครั้งแรกของปีก็ชี้ถึงสงครามภูมิรัฐศาสตร์ดันทองเป็นสินทรัพย์ตั้งเชิงรับโครงสร้างหลังมหาอำนาจเปลี่ยนเกมทางยุทธศาสตร์ในหน้าหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะพาดหัวกรอบรองทองทุกสถิติโลกใหม่ ห้าร้อย เพิ่ม ห้าร้อยห้าสิบ บาท นักลงทุนฮือชี้ทรัพย์สินส่งออก สิบเอ็ด เดือนทะลุ สี่แสนล้านปิดตลาดทองคำราคาปรับขึ้นโหดบวกอีก ห้าร้อยห้าสิบ บาททุบสถิติทำราคานิวไฮทองรูปพรรณบาทละ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาททองแท่ง หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทหลังนักลงทุนแห่ซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยดันยอดทองคำส่งออกทองคำ สิบเอ็ด เดือนพุ่งเฉียด สี่แสนล้านค่ะ
ค่ะในขณะที่ราคาทองคำพุ่งทำนิวไฮนะคะแต่สอทบอกว่าเศรษฐกิจไทยโตช้าอาจโดนเวียดนามแซงขึ้นเป็นที่สามก็ได้โดยเมื่อวานนี้นะคะนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท เปิดเผยถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่กำลังถูกเวียดนามแซงว่าตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ของเวียดนามขยายตัวกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นอัตราการเติบโตที่สูงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เวียดนามเข้าใกล้อันดับสามของเศรษฐกิจอาเซียนอย่างรวดเร็ว ขณะที่ประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเฉลี่ยอยู่เพียงราว หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลายสำนักคาดว่า จี ดี พี ของไทยจะขยายตัวเพียง หนึ่งจุดหกถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี ซึ่งสอดคล้องกับการประเมินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ธนาคารแห่งประเทศไทย และสำนักวิจัยเศรษฐกิจของสถาบันการเงินต่างๆ ตัวเลข จี ดี พี ของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังดูอยู่ว่าจะออกมาเป็นที่เท่าไหร่ จะเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ซึ่งนายเกรียงไกรประธานสอทก็มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้ ก็กังวลว่าอีก สอง ปีอาจจะโดนเวียดนามแซงก็ได้ค่ะ ประเด็นนี้นะคะมีในพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์มติชนค่ะ สอทจี้แก้แก้บาทปราบโกงหาตลาดใหม่ฟื้นเชื่อมั่น หวั่นไทยรั้งท้ายอาเซียน ปชนชงวิธีบูมท่องเที่ยว สอทชี้เศรษฐกิจไทยโตช้าอาจโดนเวียดนามแซงขึ้นเป็นที่สามของอาเซียน เสนอแก้บาทแข็งเปิดตลาดใหม่ฟื้นเชื่อมั่นแก้คอร์รัปชันค่ะ
ช่วงนี้พักกันอีกครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตั้งแต่เด็กทุกความฝันของเบลล่า ทุกความสำเร็จในวันนี้ มีความรักความเอาใจใส่ของคุณแม่เคียงข้างเสมอ ผ่านเมนูสุดโปรด ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวทำให้ทุกเมนูกลมกล่อมหอม อร่อยมาก ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เป็นมากกว่าความอร่อย เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
สรุปข่าวความเคลื่อนไหวข่าวครึ่งวันแรก ช่วงพักเที่ยง เข้มข้น กระชับ ชัดเจน เที่ยงนี้ต้องทัน ฟัง เที่ยงวันทันข่าว เที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง พร้อมกันทุกวันทั่วประเทศทาง เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะมาที่ประเด็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่เกิดเหตุ ระเบิดแล้วก็วางเพลิงนะคะสิบเอ็ดจุดด้วยกันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคม ล่าสุดนะคะเมื่อวานนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลหารือหลายภาคส่วนเลยนะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะหาสาเหตุแล้วก็เยียวยากับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยนายอนุทินบอกว่าได้โทรหา นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนให้ปตท.มีส่วนหาแนวทางช่วยเหลือผู้ประกอบการเนื่องจากว่าปตท.เนี่ย ถูกลอบวางระเบิดนะคะหลายจุดด้วยกันทำให้จะต้องมีการหารือเรื่องของความมั่นคงด้านด้านพลังงานแล้วก็เรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมีการหารือรัฐมนตรีกลาโหมนะคะแล้วก็กรมนสบตหลายภาคส่วนด้วยกันค่ะเบื้องต้นผู้สื่อข่าวถามว่า ยืนยันใช่หรือไม่ว่าไม่ใช่การก่อการร้ายนายอนุทินสวนทันทีบอกว่าจะบอกว่าไม่ใช่ได้อย่างไรมันตั้งสามจังหวัดเน้นเป้าหมายและถ้าถามว่าเกี่ยวกับการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมีขึ้นหรือไม่นายอนุทินบอกว่าก็หลายอย่างรวมกันนะ ทั้งนี้นะคะหลายเรื่องเนี่ยเท่าที่ฟังประเมินสถานการณ์นายกบอกว่าเกี่ยวพันกันหมดทั้งเรื่องของการเมืองความไม่หวังดีการไม่ต้องการเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นหรือว่าสันติสุขเกิดขึ้นรวมถึงก่อนจะมีการต่ออายุการประกาศพรกฉุกเฉิน ก็มักเกิดเรื่องเหล่านี้ตามที่ได้เก็บสถิติมาซึ่งตนก็รับฟังนะคะ หลังเกิดเหตุวางระเบิดปั๊มน้ำมันเผาปั๊มน้ำมันสิบเอ็ดจุดนะคะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตามข้อสั่งการของพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ที่เน้นย้ำยกระดับการดูแลพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยมาตรการครอบคลุมพื้นที่ชายแดนพื้นที่ตอนกลางแล้วก็ย่านเศรษฐกิจสำคัญเพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพได้เป็นปกติ แม่ทัพภาคที่สี่ยังคงเน้นย้ำเพิ่มเติมนะคะยิ่งเจ้าหน้าที่ก้าวเข้าไปใกล้หัวใจของประชาชนผู้ไม่หวังดีก็ยิ่งใช้ความรุนแรงเพื่อขัดขวางแต่ ไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ที่จะปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนได้ส่วนทางคดีค่ะแม่ทัพภาคที่สี่เปิดเผยว่างานนิติวิทยาศาสตร์คือกุญแจสำคัญในการไขคดีที่ซับซ้อน แม้ว่าผู้ก่อความรุนแรงจะวางแผนในการก่อเหตุแต่เจ้าหน้าที่สามารถแกะรอยจากวัตถุพยานจนนำไปสู่การจับกุมได้โดยครั้งนี้จึงมุ่งเน้นการเก็บหลักฐานที่ชัดเจนเพื่อมัดตัวผู้กระทำผิดและเชื่อมโยงไปถึงผู้บงการทั้งนี้ทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าขอยืนยันความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของบ้านเมืองและขอความร่วมมือประชาชนหากพบเห็นสิ่งผิดปกติแจ้งไปได้เลยค่ะที่สายด่วนหนึ่งสามสี่หนึ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ค่ะส่วนความคืบหน้ากรณีนายกงเกาเผิงชาวจีนอายุสามสิบปีก่อเหตุชิงทรัพย์นางสาวหยางหวางอายุสามสิบห้าปีสัญชาติจีนเซลล์นายหน้าขายบ้านเอเจนซี่โดยใช้กรรไกรในการจี้แล้วจับพันเทปกาวรอบตัวเป็นมัมมี่เลยตั้งแต่หัวถึงปลายเท้าก่อนบังคับโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน WeChat ได้เงินไปกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาทและโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องซึ่งล่าสุดเองเนี่ยนะคะทางพันตำรวจเอกณัฐพลผู้กำกับการสภ.หนองปรือได้มีการขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับนายกงเกาเผิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในฐานความผิดชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือพาทรัพย์นั้นไปและให้ยื่นซึ่งทรัพย์นั้นในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธและกักขังหน่วงเหนี่ยวในประเด็นนี้นะคะทางหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มีการพาดหัวข่าวด้วยเทปกาวมัดเป็นมัมมี่เซลล์ขายบ้านถูกจีนมิจฉาชีพสวมรอยลูกค้าหลอกชิงทรัพย์ยังหนีลอยนวลล่าหนุ่มแดนมังกรลวงเซลล์สาวขายบ้านชาติเดียวกันจี้ชิงทรัพย์ทำทีติดต่อซื้อบ้านราคาสามล้านนัดดูบ้านกลางดึกอ้างกลางวันไม่สะดวกด้านผู้เสียหายยังคงหวาดผวาค่ะ
ขอปิดท้ายที่ไทยโพสต์แล้วกันนะคะมีประเด็นสหรัฐค่ะ ทรัมป์ขู่คิวบารีบทำข้อตกลงก่อนจะสายเกินไปโดนัลด์ทรัมป์เตือนอย่างจริงจังให้คิวบารีบทำข้อตกลงไม่เช่นนั้นจะเผชิญกับผลที่ตามมาซึ่งไม่ได้ระบุรายละเอียดทำให้ผู้นำคิวบาตอบโต้ด้วยความโกรธและย้ำว่าผู้ใดก็มาออกคำสั่งกับคอมมิวนิสต์ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นครบถ้วนในวันนี้นะคะ หลากหลายประเด็นเรื่องราวทั้งอาชญากรรมการเมืองและเศรษฐกิจ วันนี้นะคะ ทีมก้าวทันข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลาแปดนาฬิกา